รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานี ชาวพุทธปลื้มบุญใหญ่ถวายสังฆทานคณะสงฆ์ 10,000 วัดทั่วประเทศ ในวันคุ้มครองโลก เมื่อวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2567 วัดพระธรรมกาย ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี พุทธศาสนิกชนร่วมถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 10,000 วัดทั่วประเทศ ในโอกาสครบ 20 ปี พิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และเป็นวันคุ้มครองโลก ในโอกาสวันคุ้มครองโลก 22 เมษายน 2567 วัดพระธรรมกายได้จัดให้มีพิธีถวายมหาสังฆทาน 10,000 วัดแด่พระสังฆาธิการทั่วประเทศ วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย จึงได้จัดพิมพ์หนังสือ 20 ปี 323 วัด รวมใจพุทธบริษัท 4 ทั้งแผ่นดินดับไฟใต้ อันเป็นการสนองพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป สำหรับวันคุ้มครองโลกหรือ Earth Day เกิดขึ้นโดยวุฒิสภาชาวอเมริกัน ชื่อเกลโลสเนลสัน ที่ได้รณรงค์ให้ชาวอเมริกันร่วมมือกันรักษาคุ้มครองโลก ในส่วนของพระพุทธศาสนานั้น องค์กรยุวพุทธศาสนิกชนสัมพันธ์แห่งโลก ยพสล. มีมติให้วันที่ 22 เมษายนของทุกปี เป็นวันธรรมะคุ้มครองโลก ภายใต้คำขวัญ Clean the World Clean the Mind เพราะทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมที่ทรงคุณค่าที่สุด คือใจของมนุษย์ ควรได้รับการคุ้มครองรักษาให้สะอาดบริสุทธิ์ ด้วยเหตุนี้ วัดพระธรรมกายจึงได้จัดงาน วันธรรมะคุ้มครองโลก เพื่อให้พุทธบริษัท 4 จากทั่วโลกได้มาร่วมกันปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นคือ ละชั่ว ทำดี ทำใจให้ผ่องใส ด้วยการประกอบบุญกิริยาวัตถุ 3 คือ ทาน ศีล ภาวนา เพื่อกลั่นกาย วาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ มีเมตตาไม่เบียดเบียนใคร เพื่อให้โลกพบกับสันติภาพและความสุขสงบที่แท้จริง พระครูสมุทรสนิทวงศ์ วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร วัดพระธรรมกายกล่าวว่า ในวันคุ้มครองโลกปีนี้ วัดพระธรรมกายจัดให้มีการนั่งสมาธิ เจริญสมาธิภาวนา พิธีเจริญพุทธมนต์ พิธีถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 10,000 กว่าวัดทั่วประเทศ ภายในพิธีได้รับความเมตตาจากพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ เจ้าอาวาสวัดราชโอรสาราม ราชวรวิหาร พระอารามหลวง ราชบัณฑิต หัวหน้าพระธรรมทูตสายที่ 8 เมตตาเป็นประธานสงฆ์ และในโอกาสครบ 20 ปี พิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 123 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงได้นิมนต์คณะสงฆ์จาก 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส มารับถวายไทยธรรมในครั้งนี้ ซึ่งเป็นครั้งที่ 168 พร้อมกับมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ปีที่ 17 ครั้งที่ 133 โดยมีผู้แทนคุณครู 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมพิธี และเพื่อประกาศคุณงามความดีของพุทธบุตร 4 จังหวัดภาคใต้ ให้เป็นที่ประจักษ์แก่คณะสงฆ์ทั่วสังฆมณฑล และชาวพุทธทั่วโลกว่าทุกรูปคือ วีรบุรุษแห่งกองทัพธรรม ที่ยอมสละชีวิตเป็นเดิมพัน รักษาพระพุทธศาสนา ให้ธรรมะอยู่คู่ปลายด้ามขวานไทยตลอดไป ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน